หมอเอ้ย <laughs> คนไหนกินข้าวกับปิ้งปลา มา คนนี้สิพากินตำหมากสีดาครับผม ฮองท้องซะก่อนเนาะ ตำหมากสีดาเผ็ดหลาย ชิมเบิ่งว่างั้น นี่หยัง ไก่สี่ตัวมันก็ตีกันเองนะครับ ขนมห่อข้าวน้อย <laughs> ห่อใส่บาตร วังบุญข้าวสากนะครับ รูปขาของครับ ครับ พระเอก ทำไมมือนี่ ตำหมากสีดาครับผม ค่ายเครื่องไปครับ ก็บ่ค่อยเห็นหุงเลยนะ เอาเลยครับเด้อ กล่องก็บ่เชื่อๆ มาครับผม ซดนำกัน มาชิมนำกันนะครับเด้อ เป่าได้ได้ปะเนี่ย บักพริกสวนได้นี่แม่ ขนาดของเจ้าของ ไปถือของพ่อลุงเว้ย ยังบ่ได้แล่นอยู่ 3 บาทมาเผ็ดได้ มา คำที่สอง <laughs> นับคำก็ได้เนาะ <laughs> เผ็ด ว้า เป็นแดงๆ นะครับเนาะ ไผว่าบ่เผ็ด โอ้ย แซ่บมันแซ่บอยู่ดอก ให้ผู้ชิม ผู้ชิมให้บ่ถือกันกับเผ็ดบัดนี้ กินบ่เบิดจักเทื่อดอก เพราะว่าแต่ของส้มครับผม กินหลายบ่ได้ กระเพาะขึ้น <laughs> บ่าวไม้เป็นแผนกชิมนะ บ่แม่นแผนกกิน แผนกกินอีหลีเป็นพ่อเด้อครับเด้อ ส่ำนี้ลาวซดคาวเดียว ต้องว่าเราหมอต้องซื้อไว้ มันเราสิกินบ่คือแม่ ถือไปจ้องอะไรมา จักไม้จักกล่อง หาแนวมาให้ชิม
ยัง
เอาลงมากิน
อืม โอ้ยเอา
เราเฮ็ดเวียกใช่ไหม เราก็ปิดลงสีว่างั้นครับ
กินแล้วบ่ล่ะเจ้า
แล้วล่ะเด้ เผ็ดก็กินบ่ได้
คักละ
นะครับ วันนี้พามาถ่ายพ่อผู้ใดว่า บ่ค่อยเห็นพ่อบ่าวไมค์นะครับผม
อืม กินกับข้าวเนาะ
ว่าแล้วเรากินว่างหั้นข้าวก็ได้ กินบ่ได้แล้วข้าว
อีกคำหนึ่ง
ไปอีกคำหนึ่งครับ สวด
อืม อุ้ยต่อ ฮะ
เปลี่ยนลูกยางครับผม
ครับยางไหม
ยางขัดข้าว
ยางเบิด
เบิดไวไวครับผม ประมาณพออยู่บ่2อาทิตย์ได้เปลี่ยนเทื่อหนึ่งครับผม
สามเบิด
ขัดคราวเดียวก็ว่าเบิด เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง ลูกยาง นี่นะครับ ใส่ นี่ครับ นะครับ ลูกยางขัดข้าว ใครเคยเห็นบ่ครับ นี่ ยางอีหลีเลย ยางอีหลีอีหลอนี่ นะครับ นี่ยังคาข้าวยังอุ่นๆอยู่ครับ เบิดไวไวครับผม บ่ได้พออาทิตย์ เดี๋ยวไปเบิ่งกองอีกกองหนึ่งครับผม <laughs> กองบักใหญ่นะครับตัวนี้ ตัวนี้เปลี่ยนออกแล้วนะครับ
ยางเป็นก้อนบ่แพงดอก
ครับ
เป็นยางขัดเขาก็แพงแพง
เส้นหนึ่งบ่แม่น400กว่าแล้วครับ เดี๋ยวนี้ก็ได้ เส้นเดียวเลยครับ นี่เส้นเดียวนี่400กว่านะครับผม บัดเป็นก้อนไปซื้อเขาบ่แพงดอก ซื้อพวกเขาปลูกยางขายบ่แพง บัดเอามาเฮ็ดแนวนี้บัดแพงครับผม ซื้อเขาซื้อถูกๆ บัดไปเฮ็ดออกมาแล้วมาขายให้เราแพงแพง ครับผม